สวัสดีค่ะวันนี้มาริวอยู่ตรงน้ำตกแล้วนะคะ
ค่ะน้ำตกอะไรนะคะ
น้ำตก ไป
ปางอะไรนะคะ
ปาฉีดา
ค่ะ วันนี้น้องวินเทจจะพาไปไหนนะคะ
พาไปดูกันเลย
อ่ามีอะไรนะคะที่นี่มีอะไรนะคะที่ที่สวยๆนะคะมีอะไรคะมีบัตอะไรนะคะ
มีวัด
บัตอะไรเนี่ย
วัด
บัตอะไรคะเนี่ย
วัด วัด
โอ้ยบัตอะไร butterfly
วัดฟ้าไฟ
ใช่ butterfly สีสวยมากเลย
เฮ้ยตัวนี้สีเหลืองมันมันมาทำอะไรอ่ะ
ไหนคะ
เนี่ย
ตัวนี้ไหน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 โอ้ตัวนี้
มันมาหากินอะไรมั้ง
มันมาหากินอะไรก็ไม่รู้ น่ารักมากเลย สวยด้วยดูดิเนาะ
แม่ นั่นไง
นั่นไง
น้ำไหลอยู่อันนึงมา
น้ำไหลอยู่อันนึงเราไปดูกันดีกว่า
ไปเล่นดีกว่า
ครับ ไป
หนูจะเล่น
ครับผม
ขอไปทางนี้
ตรงไปเลยครับ
แต่มันละหา
ครับผม
อยากเล่น
ตรงไหนนะที่เป็น
ตรงนั้นไงที่หนูอยากเล่นแล้ว
ถ้าเป็นเส้นแดงเขาไม่ให้เราเล่นมันอันตรายใช่ไหมครับ
ไม่เห็นตมหรอก
ปะ ใช่แต่แต่ แต่เราไปดูก่อนว่าตรงไหนที่น่าเล่นบ้างปะ
ตรงนี้น่าเล่นกว่า
อ๋อไปดูแอ่งไหน ไปดูข้างบนดีกว่าครับปะ
แรง แล้วหนูมาเล่นเหรอ
เดิน ใช่ครับเดินตรงไปเลยครับ ที่นั่งเยอะมากเลยนะใช่ไหมครับ
อยากเล่น อยากเล่นอยากเล่นแล้วไปดู
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วไปดู
แล้วทำไมมันไปตรงนี้หนูกลัว
เดินตรงไปเลยครับ
มันไปตรงนี้
น้องวินเทจมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำอะไรนะครับ มาเล่นอะไรนะ มาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลย ไปดูน้องวินเทจกันดีกว่า มาทางนี้สิลูก
แม่หนูลืม เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เสียงจักรจั่นครับ
เอากระต่ายมันได้ยินเสียงอยู่บ้านเหรอ
ไปเดินตามป้าไปนะครับ ผีเสื้อสวยจัง
อยู่ไหน
ตรงไหน ไปเดินตามป้าไปเร็วๆเร็วๆ
ให้มันตรงไหน
ตรงเชือกแดงห้ามเล่นเขาบอก
แล้วเล่นตรงไหน
เขาไม่ให้เล่น
แม่หนูใส่ชุดมาเตีย
ใช่ ตรงนี้เล่นไม่ได้เชือกแดง
แล้วเล่นตรงไหนข้างบนเหรอ หรือข้างล่างนี่
ไปเราไปดูตรงไหนที่ไม่อันตรายแค่นั้นแหละไปเดินไปกับป๊า
แต่เพิ่งมาเดี๋ยวป้าดู
อ๋อเดี๋ยวให้ป๊าสังเกตการก่อน
โอ้ผีเสื้อเต็มเลย
ผีเสื้อเต็มเลยครับเดี๋ยวน้องวินเดชรอก่อนนะครับ เชือกแดงตรงนี้เล่นไม่ได้อันตรายครับห้ามเล่น
อืม
ตรงข้างหลังป๊านู่นแหละมั้งน่าจะเล่นได้ หรือจะพาลูกเล่นอยู่ข้างบนนู่นล่ะ
ไปดูข้างบนดีกว่าเป็นหินเนี่ย
ไปไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ
หนูเป็นหินไม่ได้มันเป็นน้ำมันจะไหลลงมา
อ๋อไปดูก่อนไปลูกไป
ได้
พาเพื่อนๆไปดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ
หนูวิ่งไปก่อนนะ
ไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวล้มนะลูก อุ้ย
แม่หนูฟังแก่ มีบันไดด้วยโดดลง นี่ครับ
อ๋อข้างบนมันเป็นลานหิน
เราจะเล่นอยู่ตรงข้างบนนะ
มันร้อนนะลูกร้อนแดดเลยนะ
ไม่มันดี
จะดีเหรอลูก ตรงนี้อันตรายเขต วังน้ำลึก โปรดอย่าลงเล่นน้ำบริเวณนี้ครับ
หิน เล่นตรงหินนี่แหละนะ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ก่อน อ๋อเรื่องน้ำมันมานี่นะมั้ง
น้ำมันต้องมาจากข้างบนไงลูก แสดงว่าตรงนี้เป็นตัวสูงสุดเลยใช่ไหมครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนครับ ไหนเออเออ
อืม
ตีอะไรเข้าตาแม่ใช่ไหมล่ะ ออกหรือยัง
ออกแล้วค่ะ
ไหนตัวอะไร
นี่เล่นตรงนี้ก็ได้ลูก
มันจะไหลมาหนูก็จะลงไป อืม
แต่ตรงไหนคนพบเป็นน้ำเล่นๆก็เอ๊ะ อาจจะน้ำตกซะเลยอะไรเงี้ย
โอ้ชอบ
เย็นดีไหมครับ เย็นไหมลูก
นะครับ
นอนที่นอนเลย เออนอนเลย
<laughs>
สูงมากเลยอ่ะ
สูงมากเลยอ่ะเดินดีๆนะระวังลื่นนะลูก อย่าไปตรงนั้นนะหลุมยักษ์นั่นนะลูก
มันมีต้อไหม
ใช่มันเป็นหลุมยักษ์ครับไม่ลงครับ
หนูจะเอาเปล่าคะ
มาเดิน ไม่เอาครับขึ้นมาครับเดินขึ้นมาครับ
นี่นี่มามามาตรงนี้สินี่นี่
นี่เดินขึ้นมาครับ
มาขาเล่นตรงนี้เออ
ค่ะเดินขึ้นเดินขึ้นไปเหมือนเดิมครับนู่นเดินขึ้นไปตรงสไลเดอร์เหมือนเดิมครับ
อืม
นั่งนอนเลยนอนไหว้เลย
เย่ใจอยู่ใจ
หนูนอนดิลูกนอนลงเป็นไหม นอนว่ายน้ำไหมหันหน้าไหมหันหน้าว่ายน้ำเป็นไหม
มันไม่เห็น มันไม่เห็นตรงไหน มันไม่เห็นมีลุกเลย แต่ชอบลุกโหลดเล่นมาต่างมาก่อนลูก ออกแม่ไหนของเราอ่ะ
ของเราก็วางอยู่ข้างหลังแม่ครับ
แม่หนูไม่เห็นเลย
เย็นดีไหมลูก
นี่พวก ต้นไม้ต้นไม้อะไรก็ขึ้นห้าห้าสิบ
อืม ระวังลื่นนะครับนั่งดีๆลูกไม่ต้องเดินหรอกครับ
นู่นหนูไม่นั่งตรงนู้นหรอกเห็นแข่งตรงนู้นหรอกลูก
หนูต้องสนุก
นี่นั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยลูกนี่ไงนี่ไง นี่ตีนี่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 
มันเล่นด้วยไหม มันอันนี้ต้องหมุนหลุมนะ
ใช่นั่งลงดีลูก
เฮ้ยสูงอ่ะ
โอ้ยมันเป็นดิน
เฮ้ย ดีก็ดีเนาะ
มันเป็นดิน
ดีน่าล่า
เว้ยมันดำ ไปลุกขึ้นไปล้างปะ ลุกขึ้นไปล้างตรงน้ำตกไปลูกปะ
น้ำตกมันมันไหลไปตรงนั้นนะ
ตีดูผีเสื้อทำไมผีเสื้อมันมีหลายสีจังเลยอะลูก
แม่เดี๋ยวหนูขอล้างมือก่อนนะ
ปลาทำไมนะเยอะจังปลาตัวเล็กๆน่ารักจังเลย
แม่หนูเหยียบได้
ใช่ครับ
มันตัวเล็กๆมันหนูต้องเหยียบ
ไม่ลงไปหรอกลูกกลัวหลุมหลุม
เฮ้ย ปลา
โอ้ยปลาเยอะจังเลยน้ำใส
ถ้าหนูจมลงไปอ่ะแม่ตอนคิดถึงหนูไหม
คิดถึงสิครับ
ว้าวมีแต่ปลา
ปลาไม่ต้องลงมาตรงนี้หรอกแม่เสียว
หนูว่ายน้ำก็ได้
ปลาขึ้นไปข้างบนมันเป็นหลุมลูก ปลาขึ้นไป
ตรงนี้ไม่เป็นหลุม
ไม่เป็นหลุมก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมปะ
แล้วตรงนี้ขอเล่นไหม
นอนเลยนอนที่เลย เอาน้ำล้างหน้าสิลูกล้างหน้าไหม น้ำขาวจั๊วะเลยแบบที่ไหนคะ
ตีดูว่ามีผีเสื้อมีกี่สีลูกนับดูสิ
หนึ่งสองสาม
มีกี่สีมีสีอะไรบ้างนะ
สี่สี่
สีอะไรอะลูก
สี่อา
นอนดิลูกนอนสไลด์ลงมาเลยนู่นตั้งแต่ข้างบนนู่นน่ะสไลด์ข้างบนนู่นน่ะลงมา
มันจะลงเร็ว
อ่ะหนูจะลงแล้วลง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 
เฮ้ยตรงนี้ใช่หรือไหม
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไล่เลย
แม่เมื่อกี้เราลงลงก้ามหลุมหรือเปล่า
ไม่อะลูก นี่ไหลลงไปทางนี้มามาตามแม่ มาตรงนี้
เฮ้ยแม่ระวังโต้นะ
นี่หลุมอะอยู่ตรงนี้ มาแค่นี้มาถึงตรงนี้ แล้วจะเดินทำไมล่ะแม่บอกให้สไลด์อะ
อะไรไม่ได้นะมันไปเร็ว
พอแล้วนะห้ามไปลงหลุมฝั่งนี้นะ
แม่เขาขุดหลุมมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ขุดดินมันกัดเซาะเองหินมันกัดเซาะเอง
แต่หนูไม่มาทีหลังแล้วมันมันจะมีรู อันนี้อ่างใหญ่ให้คนโตแต่เล่น มีปลาด้วยนะครับปลานี้นะครับฉันหนูเล่นอยู่กับตรงนี้ อ่างนี้เรามีปลาเยอะมากทุกคน เอา ก่อนแล้วปลาตัวใหญ่แล้วตัวนั้นอ่ะ
ปลามันกัดตูดคนหรือยัง
แต่แล้วลวดไหล
ปลามันปลามันเข้าตูดแล้วเหรอ
สามโมง
โอ้
ว้าว
ย สนุกไหมครับ
ว้า
สนุกไหมครับ
ปลาครับ
ค่ะ
โอ้ย
น้ำตกปางสีดาเย็นดีไหมครับ
ดีครับ
ชักชวนให้เพื่อนๆมาเล่นหน่อยนะครับที่ไหนนะน้ำตกปางสีดาอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่จังหวัดอ่า
สระอะไรนะครับ
ศรีสะเกษ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว
ครับน้ำเย็นสะอาดมากนะครับ
บ้านอยู่ตรงนี้
มีผีเสื้อด้วยใช่ไหมครับ
ว้าว ว้าว ฟ้าฟ้า ว้าวฟ้าน่าเล่นจัง อ่างนี้ไม่น่าเล่นนะแต่บางจะ
โอเค
เดี๋ยวอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องวินเทจเล่นน้ำไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
เพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาเล่นได้นะครับ
ปลาต้ม อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
ครับผมสำหรับ ตอนนี้ให้น้องวินเทจเล่นน้ำไปก่อน
เอ้ ย
เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นนะครับน้องวินเทจต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
ให้พี่ปุ้ยก้อยมาเล่นนะ
โอ้พี่ปื้มเหรอครับคิดถึงพี่ปื้มหมออยากให้พี่ปื้มมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรับพี่ปื้มมาเนาะ
ครับแม่ก็ไม่ต้องคิดถึงเนาะ
อืมโอเค อ่าบอกเพื่อนๆก่อน
แม่เราไม่มีหมอนให้พี่ปุ้มเรามีแต่ห้องเดียวอ่ะ
โอเคโอ้หนูมีรีสอร์ทให้พี่ปื้มพักฟรีด้วย โอเค อ่ะบอกบอกบอกหน่อยเร็วๆบอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดอะไรนะคะ
กลับอะไรด้วยนะครับบ๊ายบาย
จุ๊บ
ว่ายน้ำดีกว่า
ไปว่ายน้ำไหลลงไปเลย
ไหลไปเดี๋ยวต้องเอาต้อลง โอ้ เอาไม่ไหลหรอ
อ๋อไม่ไหลอ่ะ
ต้องต้องทำอย่างนี้มั้ย ถ้าไหลเป็นลงต้อ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาไหม โอ้ยใช่ปลาไหมนะ โอ้ยหมูต้ม ว้าว เย็นจังเลย
ไปยัง
เอ๊ะ เย็นจังเลย
ไปยังไปเที่ยวเพียนต่อมา
กุ๊กดามีด้วย
ท่าคอโคได อ่ะสไลด์คอโคไดสไลด์ลงไป
มันมันจะได้ไม่ได้
มันสไลด์ไม่ได้หรอคอโคไดต้องสไลด์เหมือนอะไร
หมวนก่อน
อ่ะแล้วงูงูสไลด์
ตัวไว้เป็นวงกลม ไปเล่นน้ำอีกดีกว่าตรงนั้น เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย
สนุกไหมลูก
แกอยู่กับแต่แต่ตรงนี้เป็นอะไรโอ้ อยาก โอ้ย ตรงนั้นบ่อเล็กมากอันนี้บ่อใหญ่ แล้วก็ไปกวนมันประตูน้ำตกไหม
ครับผม
แป๊บเดียวหนูเล่น เฮ้ยพอมันจะมาอีกด้วยมันมากัดตูด
โอ้เสียงน้ำไหลแรงเลย
อุ้ยปลาเหมือนจะกัดตูดตูดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาตายแล้วปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่ จะเป็นปลาตัวเล็ก
ผีเสื้อครับแล้ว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 กิจกรรมจับผีเสื้อแล้ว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  ที่น้ำตกปางสีดาก็มีผีเสื้อให้เด็กจับด้วยนะครับ
สีดำ
สีดำสีดำสีดำ น้องวินเทจจะจับได้สักตัวไหมนะ จับไม่ได้เลยครับ
ต้องต้องเฉียบกัน
จับไม่ได้เลยครับ หมดแล้วครับทางขึ้นนะครับ นั่นไงตีผีเสื้อจับอยู่ตรงนั้นนะครับ
ที่ไหน
นี่ไงจับอยู่ตรงปูนนี่ไงตีตีจับอยู่ตรงปูนนี่ ตีตีจับอยู่ตรงปูนนี่ไงนี่ไงตัวสีดำดำ
มีแต่สีดำนะ ไม่มีแต่หญ้าเขียว เป็นแบบตรงตรงหลังเนี้ย
อืม แบบนี้ก็รู้
เหนื่อยแล้วหนึ่ง ชนะแล้วหนึ่งครับ เย้ the winner ฮ่า
เล่นน้ำอยู่ที่หวานบ้าง